คือเขาจะว่าทั้งจังหวัดไหนยึดหมังห้อยน่ะ
อืม
มาเอาไปทั้งบ้านเฮาอ้อมเนี่ยกระดูดกินแต่กระตากไว้
ก็เบื่อ
การว่าอื่นเฮือนอื่นจะมายืมไปอ้อม เก็บออกซอยแม่ในร้านเนาะ
ไปนะไป มันมีก็
โอ้ยขวดใส่หน่อไม้ส้มเนาะ
มาเบิ่งรถลุงเป็ด
ต้มเบิดโต ต้มเบิดโตแล้วสิต้มเป็นตอนเนาะ
ต้มไก่ตัว
แล้วก็ใส่
เนี่ยไก่
จะแสบอยู่เนาะ
เอาต้มตัวเดียวก็บ่เบิดน่ะมั้ง
ต้มโตครึ่งเหลือหลายคน
ไก่สาว
ตัวใหม่เลย
บ่หยำเนาะ
กำลังมัน
ซื้อน้ำมันอีก ไม่ไปกิน
จะสีน้ำนี่
มื้อนึงมาโต๊ะเอาเฮ็ดไก่ไปแล้วสิว่ากูสิไปเว้าค่าดองมึง
โคตรเร็วเลยตัวว่า
ย่านบ่อิ่มกันก็ต้มเบิดก็ได้ มือไม่ยังว่าไหมกินไก่ก็สิบ่เบื่อแน่บอก
ถนน
เบื่อได้แกงแต่หน่อไม้ส้ม
ตัดไม่ตีออกที่เหลือปอก
เพิ่นมันจะสารไข่พงที่มือประหารที่นี่
แล้วก็มีข้อเสก
เพราะจิน
จักเสียนบ่เสียนน่ะเฮ็ดเลี้ยงลูกใหญ่สิเว้าความก็บ่ทน
บอกควบกันบ่ได้ก็บ่สาวบ่าวเด้
เร็ว
มันเรื่องรักไก่ตัว
จังนะมันเร็ว
เราเรื่องรักไก่
เฮ็ดเลี้ยงลูกเลี้ยงเต่ามาลูกเต่าจนบ่ทนเว้าความเรื่องหยังเรื่องไปรักไก่เขานี่
เฮ็ดดูหลายบ่
เดี๋ยวจะเพื่อน
บ่ทนไปกินน้ำเย็นเฮือนพยาบาล
พี่น้องถ้าเอาลงไปนั่นก่อนต้มเบิดโตมันไม่พอมาโอ้ พี่น้องครับ
ใครอยู่ลงฝนอยู่
มันจะแซ่บไหม เติมไทยนิดหน่อย หัวใส่หัวสิงไข่น้ำพี่น้องเลยหัวสิงไข่ขวดมาแล้วเพิ่มความหอม ถ้าแบบมันก็ใส่น้ำกัน
อันหัวคาอยู่ข้างใต้เด้อถูกเด้อ อยู่ใต้หาดนั่นเด้อเด้อ ประมาณนั้นน่ะ
อันนี้ข้างในมันพี่น้องห้อย แล้วก็สิไปต้มแล้วแม่ขอซอยลาบ
นี่เขาบ่เห็นเขาเลยสิเหยียบดูดิเขาแน่
เอากินเบิดเนี่ยเป็นหยังน่ะมันอันนี้บอกว่ากูจะเอาถาด
โอ้ยมันสิไอ
แห้งนอนผู้เดียว
นี่นอนผู้เดียวไอ จะเป็นอีหยังข้างนอนแล้วเมียบีบดังบ่หรือจะเป็นยังโกนบ่
เขาอยาก
ตัว ละเมอบ่กดเกลือ
เขาอยากให้ตายที่เห็น
โอ้ยเขาสิขาแบบหลอกทำลาย
ครับ
อำพราง
ครับ
มึงเอากินนะกูจะเอาถาด
เออหนีจากเจ้าหรอก
มึงจะไปโยนตัวตีบเด้อ
โอ้ยขอยบ่ให้มันเหลือดอก
เขาก็จะไปลวกเอามาซอย
เรื่องหน่อยอยากเอ้า
ลวกใช่หรอ เริ่มเดือดแล้วบาดนี้ เอาจุ่มแบบนี้ โอ้พี่น้องมันจะแสบเลยเริ่มหอมแล้วบาดนี้ โอ้เต็มหม้อ หมดง่ายเลยเนาะ เพียงมันกำลังจะสิเปื่อยละ เนาะเจ้าก็ในการแบบ นะ โอ้คุณ โอ้หอมได้ทีละพี่น้องเอ้ย สองตัวเปื่อยเริ่มเปื่อยแน่ โอ้ไปหามาคนก่อน ตัวนี้สิได้ที่แล้ววันนี้ตัว
นุ่มน้ำตีนเขาจักจาน
เดี๋ยวเอามาลวกเครื่องอ่ะเอาสุกคักๆซะก่อนเนาะสันเพิ่นว่า
ถ้ามันอยู่น้ำตีนเขาอยู่จักแขน สวยแก้ว
พี่น้องเลย
จังสีแล้วพอดีเจอก็จะไปเจอตัวอย่างไป มาก
บ่ย่านนะไม่ขอเราย่านแต่สิวหั่นเนาะ
สวยก็ยัง
โอ้พี่น้องหาถามว่าเครื่องลาบมัน ใส่ไปอยู่ใส่เบิด
คนหัก
นั่นแหละคนมีแต่คนฮักเรานี่ไม่เกาะ มันไม่เอาเครื่องในมันไปลาบพี่น้องเอาแต่เครื่องในมันเพิ่นว่า
<laughs> ไปนี่กินไก่ได้กูว่ากินขายกูตัวหนึ่ง
การตายเกิดขึ้นก่อน
โอ้ย
ไปนี่คันคืนดีกันเนี่ย
คืนบ่คืนก็กิน
เสียเด้ เสียเด้เสีย
ไผบอกเอากูไปเผา
ถ้าใครสิเพิ่นกินเขาบ่เคลื่อนนี่เขาสิ
จับแม่นไก่เจ้าของมากินเดี๋ยวไก่มัน
เขาจะเอาลงเฮือนไว้ตั้งใจแล้ว
เขาโยนสากใส่บ่จักไปฮอด
ได้เลย
โน่นเฮ็ดหยัง
ไล่หนี
ไอ้ก็ถือกระถางหนองใหม่ยังไงเขาโยนหัว
ว่ามันเนี่ยกามันเอามานะ ข้อยเฮ็ดบ่ได้ถิ่มจักอันได้ถิ่มแตะขนดอนได้
ผีมันก็แล้วก็เฮ็ดเพียเฮ็ดแบบ
เลี้ยงมันเขาว่าแก่สะอื้อ
มันบ่
เดี๋ยวนี้แก่คนบ่ อันนั้น
คนเมียหาย
จะกินแบบสบายสบายบ่มีความคิดว่าเป็นคุณนายคุณหยังได้นี่ เฮาเป็นนายเจ้าของเจ้าของเป็นนายเฮา
เนี่ยมีการมีงานลาบไก่เนี่ยนี่พี่น้อง
ตัวไหนถือก็ฟังเอาเด้อลูกหลานนี่
สมัยตะเกียน แก่เขาแก่น้ำนอหาบเขา คนเขาขึ้นบ้านขึ้น เหล้าขึ้นเหี้ย ลาบไก่ต้มไก่ น้ำต้มมันก็เอาแต่กระดูกมันซุ่มเนื้อมันก็ลาบให้เพิ่นกิน
ก็ข้อมันเนี่ยเนาะซับตะกี้
ต้มเขาสนุก
แซ่บ บ่แซ่บไว้หาบเขาจนหาก สิออกแล้วเนาะ
<laughs> ห่างบ่
บ่มีไผเป็นนายเฮาสมัยแต่กี้เฮาแหล้วเป็นนายเจ้าของ สั่งไปหาบเฮาก็ไปเฮาบอกเจ้าของ ฝนสิตกไปหาบข้าวเฮาก็ไป ใจเฮาสั่งมาหั้นนะ ข้าวสิเปียก หาบข้าวกับแม่ใหญ่น้อยแต่กี้เดือน 12หาบตั้งแต่คูขึ้นมาล่มติล่ะบาดนี้
อืม
ใส่ขามั่งสมัยแต่กี้เอิ้นว่าขามั่งไม้คันหลาว
อืม นักตะขามังกับไปเลย
ไม้คันหลาวล่มเดือน12ทางมาว่างลง
นี่นะ
เอาขึ้นเท่าไรเทื่อบาดนี้ ก็ล่มลงคือเก่า
ร้านข่อยเครียดไปเถอะบัดนี้เครียดได้ไปเถอะ
ไม่ถอดไม้คันหลาวแล้วล่ำเขาโตเหี่ยวออก
มันเป็นอย่างนั้น
อีพ่อไปเอิ้นขวัญบาดนี้
หัวเขาเรื่องมันออก
เออ เอิ้นเอาในระหว่างข่อยตีน่ะว่าซั่น มามามา
เด้
เดี๋ยวมันพ่นมายังก็เปรี้ยว
เด้บ่แม่นติ
ใส่ แม่นอยู่
อืมน่ะเจ็บไปหลายอยู่
อือ โอ้จะมีหยังมากัดมีแต่แนวอยากคนสวย สวยจน8 ทุ่ม
กำลังจะทุบหนังครับพี่น้องภาพยนตร์ของเราวันนี้ภาพยนตร์โป๊ลงสู่จอกันเลย <laughs> กำลังกี้ตรงกี้มันพ่อเหมาะเลยครับผมคันขนบ่ออกบดมันสิบดอันนี้นะครับผมมันสิบดเต็มที่นะบอกง่ายจ้ะ คือว่าภาพยนตร์เขา คักคัก เขาต้องทุบไปมันแตก จึงยำง่าย ต้องเขาเนี่ยโว้ยเขาเวิดเป็นติ๊บผลกินหนังเขากินหนังเขาเวิดกินโอ้ย กินหอยเขาย่างกินหนังเขาเวิดเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่า ได้โอ้คักตัวนี้ก็คักคือกันครับผม ถ้ามันจะได้กินเพิ่นนี่เบิดน้ำไปได้โอเติบอยู่คันกินเข้าไปก็ได้ ตัวนี้คือบ่ใหม่ปานใดตัวนี้ท่านได้ใหม่ปานใดดินี่ เนาะ จีเนี่ยใหม่อยู่เว้ย ใจเย็นเด้อเสือเอ้า หิวข้าวหิวน้ำเลย อื้อ คักได้ลูกพี่เอ้ย ฮ้อนได้
แต่นอนสิถือแสให้ผู้เฒ่าอีก ผู้เฒ่าเป็นบ่ายให้หายก็เรียกหน่อย
นะ
เอาจริงแน่นอน เอาคนหมูเด้อ
เรื่องสุ่มยาม
เอาสักคืนหนึ่งจะเห็น
บ่
มาพี่น้องมากอีกรอบนึงวันนี้รอบเด้อ มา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 
โอ้ไก่ ไก่ได้หนิบ่แม่นแห้ง
นี่
มา
เดี๋ยวออกลูกด้วยใช่ จุ่มไปหลักมาก
เอื้อนนะซุ่มไปรักไม้นะมือกันนี่เด้อเตรียมไว้ ฉันถือผู้โตผู้โตโลด เอาน้ำปลาสีฟ้ามันคือเป็นแข็งๆ
น้ำปลาหยังกับน้ำต้มตัว
เออต้มปลาสิมันเป็นที่แข็งๆเลย
เขาจำแม่เขาจำเถอะเอ้าเฮ็ดดึก
หิวข้าวหลายว่าจะบ่ได้พูดได้จาพี่หวกบ่ อ้าว
บอกรถ ถ้าเหยียบก็ใหญ่บักตีเหยียบก็พอ
รุ่นนั้นบ่มีเบรกเด้อ
บ่ได้อยู่หรอกมึง
หมูหนึ่งย่างสนิมด้วย
เป็นจ้าง
สอนเด้ล่ะสอนคู่กันบ่ล่ะพ่อใหญ่
เฮ้ย
อันมาน้อยเดียวฮะ
พ่อใหญ่อย่าเป็นคนบ่มีสอนเด้อ
เอาไป
อ่ะเอาแต่นี่เศษอาหาร
ในก็หายก็ไม่จอด
ฮะ
กิน
พัก
บ่หัวได้ เอาเศษอาหารมาใส่นี่
แมวขึ้นมา
ไอ้คนก็ได้ <laughs> เดี๋ยวจะผู้มัก ได้บ่ล่ะสิเทให้
บรรยากาศแบบท้องไห้ท้องหน้าครับตัว
ก็ของเรา
เด้อบัดพี่น้องเอ้ย กินแต่รถเดี๋ยวเขาจะอื่น
มันอีหยังเป็นผู้บุก ตกเองบ่ถึงแก้ว
นี่มันแสบยำหนังเลย
ตักเบ่งก่อน
กินข้าว
เอาไปเรื่อยนี่เลย
ก็มีลาบเลยเนี่ย
เอาผักมาเป็นนี่
นี่แหละนี่เลย
ตักแก้วเขาจับ
อ้าว สั่งมา เจ้าข้อ
ตักเอา
เขาคุยกันเอง
กิน
ที่อยากเห็นน้ำหนังมันเมียนจะเป้าจะบ่
ใส่ใส่เลย
กูเห็นตอนหนังขนาด
เอ้า
ไปห้องอยู่อูดอยู่วะ
ดีดตากันเพิ่มปลาหมูปล่อยมากดีดหัวหมูให้ตากัน
ก็จักรอจะถูก
มัวกระเป๋าลงไป งานเสียฟอร์มประเทศเนี่ย
ไม่บอกละไอ้จงไปให้อยู่
เดี๋ยวปากเกอบ่ อู้เสียบละ เสียบจนลืมเมีย
ก็คือหัวจะว่าเจ้าขวาง
ธรรมดาแล้วเนาะกว่า แล้วมันก็สิ เที่ยวทางหรอกใช่ไหม
มองขึ้นนี่บ่บุ
แต่ไอ้สิเมา
หน่อย ก็รู้
จำผัวจำแม่อย่างไกลกันเด้อ
อันเมื่อก็บอกเรื่องเขา
มันจะอิ่มค่ะ
ตั้งกินไปกินมาจิตมันขาดแถวเนาะ เอาแข่ง
คือบ่นัวน้ำตุก
นัวแล้ว
บอก
มันดินไม่ได้
แบบแมงกากันเนี่ยก็ ทอดมันพริกแห้งแซ่บๆนะ
ไอ้กันก็บ่เห็นเลย เดี๋ยวฟัง เดี๋ยว
นั่นนะ
ได้
เหลือแล้ว
บ่ได้เบิ่งข้างไก่ไว้ตัดถิ่ม คันบอกว่ามาสิเบิ่งให้มันอยู่
ข้าง
ดูดวงเจ้
คันบ่ได้ซื้อเนาะ
อืม
ว่าสิได้เมื่อหรือได้อยู่
โอ้
ไปดูดวงให้เจ้
แบบได้บ่
เขาจำผัวเขาจำแม่เพิ่น
ที่สองอย่างปอก
อืม
เมื่ออยู่กับเมื่อ
พี่ลิ้นจากกะวีก็กินได้เป็นหยังน่ะเดียวนี่
อืม
สีกออกหักครึ่ง
แรงนี่ก็สิเมื่ออยู่ตัว
จ้องไม่บักลุงอยู่อ่ะ
ตับลาบตัวนี้มาโลด
อยากว่าน่ะปอก
อืม
เมื่อไม่แจ้ง
โอ้ยหักครึ่งบ่
ผมว่าสิแจ้งที่หุง เอากินซะก่อนนี่ฮะ
ยัดเขายัดเขามันถึงหายกันเลย
นั่นแก้วอีก มันบ่เปื่อยปานใดกำลังเสีย
ตอนนี้พอดี
มันมาเบิดค่อยต้มอีก
อืม
ต้มจิ้มไว้
มันสิซั่วที่สุดเนี่ย คือเขาเจ้าว่ามันทั้งจังหวัดไหนอึดบักหอยน่ะ
อืม
มาเอาไปแต่ทางบ้านเฮาอ้อมแล้วก็ดูดกินแล้วก็ตากไว้
อืม
อืม
ก็เบื่อ
กายว่าอื่นเฮือนอื่นก็มายืมไปอ้อม
อืม
อืม
อ้อมมาของมัน
อ๋ออ้อมนี่เลยหัวมัน
กินกับหัวมัน
อืม อืม
มันอืด
เขาเจ้าอึด
อืม
เปลือกหอย
เฮ้ยอาจารย์นี่ก็ได้
ช่วย
ก็อย่าบอกอีหลีเด้นี่คนนี้อยู่
เอาแต่ห้ามสิงุ่มไปให้หรอกหมูอ่อมใช่
บ่ไกลกันเนาะ
กูบ่ยืมขวดแม่มันเนาะ กูสิกินก่อนหมู่กู
หมู่เขีย
ยืมไปดูด
สิให้หมู่โลดบ่ต้องมาส่งกู
เที่ยวเจ้านี้เลยบ่ได้ไปเลย
หลังเขาแนะนำก็บ่ยืมเด้อ
บ่บอกเพื่อน เดี๋ยวเลยเดี๋ยว
เห็นก็เผื่อ
อืม
ตายหวานเฮ็ดหมอดกระบองกับของกับหวาน
ดีด้วยจ้า
เข้าตา
ชักดื้อบ่ เจ้าของเห็ดของบ่
นี่เด้อ สู้กัดกู
จ้ะ
โอ้เป็นหินซ้ำ
กูบ่ยืมเด้อกูสิกินก่อนหมู่
สิจับขาบ่ได้นี่ซ้ำสิได้โอ้ย
หากกูเป็นเจ้าของกะอันหอยจ้ะ
สวด
กูกินก่อนจ้ะ
สวนห้อง
ไม่ต้องมาว่าคืนดอกเอาไปรอดบ้างเถอะ
อืม
สิ้นคิดปวดเนาะ
อืม
คนทำให้ปัญญาพวก
เขาว่าทั้งขุนตัวทั้ง
ไป
หน้าเมืองไทย
ยืมห้อยไปดูด
หน้ามึงใส่
ตีหน้าเมืองไทยยังมาเจอหน้าเมืองไทยต่อ
บ่ขอยยินเขาเว้า
เนี่ยตัว
มันอึดอีหลีแต่กี้มันเลี้ยงบ่ได้
โอ้ย
เขาว่าหายเด้อนี่แม่ก็เอาไว้
บ่มีบ่มี
เขาจะแม่บุญบ่อยากเห็นว่า
ซื่อๆ
จะไปพาดพิงถึงเพื่อนนะ
เห็นกัน
อืม
ได้ยินผู้เฒ่าว่า
หายคน
เอาไปจากทางไหนดอก
ทั้งไทยนี่ล่ะแต่บ้านไหน
ไปบ้านไหน
เรียกอาจารย์นี่พวกว่า
เพิ่น
เขาสิขาดมึงงมอีกนะเขาได้
ดูเขาทั่วประเทศได้นะ
โอ้กูบ่ขานดอกกูสิกินก่อนหมู่ดอก
ว่า
หักเกิงนี่นะไก่นั่นดูให้แน่มึงซื่อ
เขาไปงุ่มบานเอาเขามาออมที่สวนเขาออมอาจจะออมกินกับเบื่อ
อืม
กินเนื้อเอาเนื้อใส่สิ
อืม
ออมกินยังจางแม่นกูบ่กิน
เขาจะเอาเนื้อใส่เอาหนังใส่สินะ
ยังไง
ตีกันแต่เทื่อเดียว
เดือนสองบ่ได้กิน
บ่ตีกันเทื่อใหม่เด้อ
โอ้
เอาจะไปฉีกเนี่ยมุง
ว่างสิมาหาเมีย
สนใจคนคนนั้นเลย
แบบเบื่อกัน
มันจะเมียแน่นอน
เราเส้นเนี้ย
มันลงเอิญนี่ยกงอนนะว่า
มากินเอาเนี่ย
ว่า
รับเลยบ่
กินราคาเครื่องแบบครับผม
โอ้ยกินแล้ว
จะกินยังไง
ยังอยู่รอกูสิ
นั่นเขากินหมูกระทะกูเนาะ
อยากกินแล้วกูบ่อยากแต่สั่งกูบ่กินแล้วมันไก่
ผมอยากไก่ดิ ว้า
เขากินกับมือกินยังไก่ตัว
ยังกระแสบเบิดบ่
เขาเบิดเลยบ่สุก
แค่นี้อยู่มีอยู่ มันไม่ได้เอาลูกร้านไปนอน มันเป็นบัตร
ตอดเอา ต้มน้ำใหม่ในตู้นี่ใบหยาบ
โอ้
อยาก
เอามาอยากไก่ ไม่กินทำไม
ไก่
เรากินจบไปก็ทำไม
ปั่นมั้ยปั่น
ไปเอา
เอาอยู่
ยืม
อยู่อันละเอกอยู่หุงกับมาตะวัดแซ่บแจ่บ
เห็นบ่
นี่สวยเออ
ก็เก่าจัง
ไปเบิ่งไม่มันนี่เฮ้ย
มันเป็นกระแสคือกัน
บ่มันอันนั้นนี่ผักติ๋วนะบางเม็ดนะ
ขอต้มเองนี่สุดยอดเลย
ไม่ค่อยกินไม่กรอบเลยเอา ไม่อยากนัวตัวนี้
ไก่
เริ่มเป็นร้านในบันตาอยู่ตรงนี้หน่อย มหอดเป็นลูกข้ามบังเดียวได้นี่ เมียเถายังถามบังมันจะใส่มันจะข้ามบังเดียวมันถึงมาข้ามบังเดียวอยู่จังหวะ
เห็นกันอยู่บ่
อีแม่สวด
เห็นอยู่เลย เมื่อวานก็เห็นเหมือนก็เห็นยังไปยังใหม่ยังเหมือน
บ่นึกว่ามาพ่อเฒ่า
บ่ดีพ่อเฒ่าก็เลยว่ายังบอกกันอยู่วิน
อ๋อไปสวดมนต์แล้วไปหากันมาใหม่
หา
หาเงินหรือหาหยัง
เขาบอกหามีแผนอยู่หาซื่อ
เสียมเฮีย
หาเตรียมบาด
ๆโอ้
ถ้าทำไมก็หาเสียมบ่
เสียเพียงอยู่น้ำปลา
จะบอกเพื่อนกันนี่
ฮอดบ้านน่ะก็ยังก็ได้ฮอดบ้านก็โอ้เสียมเหียวะลงไปใหม่ว่าหม่องเก่า
ก็คุยอยู่แล้วพอได้ทุดินนั่นแต่ผล
กิน
พอจักว่าบทบาทจะมันอยู่สุดท้ายเนาะ ขนาดกินเขามันตะบาดหรอก
จุ่มแม่ก็เจ้ากวนได้บาด
อิ่ม
ได้หน่อยก็เจ้ากวนล่ะ
มันนอนแล้วบ่จัก
ถือค้อนถือค้อน
มันเดือดน้องอิ่ม
ตามเรื่องมันนะ
เอาถาดดีตั้ง
ไม่หน่อยสมัยใจแต่พอจะไม่ให้ท้องบ้าน ลูกมันก็เป็นมันๆเศร้าๆ
สวนแดงสวนง่ายคุณนะ
รักแต่ปากแม่คนละเล็กละน้อยมันเบิด บางคนก็บ่เบิด
แข็งว่าเรือ
แต่เพื่อเก่าเนาะขนาด
จับต้มกบแล้วว่าจะบ่กินข้าวแลง
ได้ต้มกบก็ยังต้มไก่ต่ออยู่นะ
ก็กอแล้วมึง
เรือลาบเอ้า กี้หนังก็บอกกินนะ
ไอ้บอกปอบเจ้า
กินแล้วปลาบะหมี่ยังเนาะ
โอ้ยมันก็บ่อยู่ตัวเบิดหกเส้น
โอ้ กูใจนอนแต่น่ะ
เพราะมันอิ่มหลับไก่
กินหนังเมื่อโลก
กูยานคนนี่นอนแต่น้ำเป็นผ้าเด้
คนกินเบิดบนนั้นเราก็ทุบมานี่6 7เส้น8เส้น แต่ว่ากินไปเบิดบน2 3ปั่นเขาก่อน
หิวเนาะกินหยังก็แซ่บเบิ่ง
โอ้เขาอยู่เลยบ่เด้อ หนังที่อื่นคุณได้การบาด เขาอยู่ด้วยกันเลย นี่สินอนยังได้สิรับเลย
นอนนี่ก็ได้ตัวยัง
มางัว
หาหัว
นอนนี่ก็ได้ตัวนี่
เขาลักหัวหนีเด้
มันแห่งเตเต
เขาสิว่าหัวมันเตี้ยมากินเขาว่าคนรักใครบ่บัด
มันหลับ
มันก็เพิ่นถึงกัน
เลื่อนเขาหัวในปอบเนาะ ปอบ ถ้ามันไทยแล้วก็เฮ็ดแล้วก็เอื้อนเฮาบอกเอ็ดเด้อไป
บ่ยากเด้อบ่ยากเด้อ
ถ้าเฮ็ดตากแห้งหรอกเฮาไม่ได้
อากินลาบบ่
เออแบบนี้ตากแห้งไว้
ผมแบ่งกันเนี่ย
ปาดชิ้นปันเครื่องเลย
ตุ่มเลยบอก
กลายเป็นงานดีบ่วันนี้
เมื่อก็ต้องมีอยู่ ว่ากัน
ไป
มืออื่นหมดละ
กลายเป็นงานมงคลเหมือนปันชิ้นกัน เที่ยวกันเบิดหมู่บ้าน
เหนือเฮาบ่
ทั้งผัวทั้งเมียเมากะทิก้อยก้อยหากันกะทิคืนหากัน
ขวดเป่ามีอยู่ท้ายน่ะเป็นน้ำถัง
ขวดเป้า
มันอืดท้องอืดใจกินน้ำหน้าไปน้ำทางนั่น
ไปแล้ว
นี่บ่
มันบ่มีมันบ่ได้ซื้อขวดน้ำมาเทื่อเนี่ย
ง่ายสิอยู่ในถุงขาวๆเขาไม่มี
โอ้ยขวด